บทที่503จิตวิญญาณของฮัวอี่เฮ่ากำลังแตกสลาย คาถาเสียงต่ำดังขึ้นและวงแหวนวิญญาณสีเทาก็ปรากฏบนร่างของฮัวอี่เฮ่าและรัศมีทั้งหมดของเขาก็มืดมน หากไม่ใช่เพราะคำเตือนครั้งก่อนของเขาบางทีเจ้าหญิงทะเลและลูกสาวของเธอคงจะตื่นตระหนกจริงๆในเวลานี้ แต่คำพูดก่อนหน้านี้ของฮัวอี่เฮ่าและการยืนยันของถังอูถงที่จะปล่อยแสงและเงา ทำให้พวกเขาสงบลงและมองไปที่ฮัวอี่เฮ่าอย่างกระตือรือร้นนี่คือความหวังสุดท้าย มนต์สะกดนั้นยาวนานและพลังทางจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งก็ถูกปลดปล่อยออกมาจากร่างกายของฮัวอี่เฮ่าอย่างต่อเนื่อง และค่อยๆควบแน่นเป็นอักษรรูนสีเทาตรงหน้าเขา อักษรรูนนี้ดูโดดเด่นมากในตอนแรกมันก็ดูไม่ชัดเจนเล็กน้อยใบหน้าก็ค่อยๆเหมือนกับของเจ้าหญิงเงือกที่โคม่า ไปทันใดนั้นคาถาก็ถูกขัดจังหวะและฮัวอี่เฮ่าก็ตะโกน ทันใดนั้นรูนที่ดูเหมือนใบหน้ามนุษย์ก็ลอยไปทางเจ้าหญิงที่หลับไหลอย่างรวดเร็ว และล้มลงอย่างเงียบๆและปิดบังใบหน้าของเจ้าหญิงเงือกโดยตรง ร่างกายอันบอบบางของเจ้าหญิงแห่งท้องทะเลสั่นอย่างรุนแรง จากนั้นแรงสั่นสะเทือนก็แผ่กระจายไปทั่วร่างกายของเธอภาพลวงตาค่อยๆลอยออกมาจากหัวของเธอ ภาพไม่ใหญ่เส้นผ่านศูนย์กลางเพียงครึ่งเมตรเท่านั้นแต่ทุกคนก็มองเห็นได้ชัดเจน สิ่งแรกที่ปรากฏในภาพคือเจ้าหญิงอย่างไรก็ตามเธอถูกล่ามไว้กับกรอบไม้ด้วยโซ่หลายสิบเส้น คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอไม่ใช่ใครอื่นนอกจากหมื่นวิญญาณ หมื่นวิญญาณกำลังสวดมนต์บางอย่างด้วยเสียงต่ำและเขาก็โบกธงหมื่นวิญญาณในมืออย่างต่อเนื่อง วิญญาณที่ขุ่นเคืองอันทรงพลังล้อมรอบบุคคลและเจ้าหญิงและส่งเสียงดัง มีเครื่องใช้แปลกๆมากมายวางอยู่รอบๆเจ้าหญิงเงือกรวมทั้งกะโหลกและกระดูกของสัตว์วิญญาณอื่นๆเจ้าหญิงเงือกยังคงส่งเสียงกรีดร้องโหยหวน และร่างกายอันบอบบางของเธอก็สั่นอย่างรุนแรงเห็นได้ชัดว่าได้รับความเจ็บปวดอย่างมาก เมื่อเห็นสิ่งนี้เจ้าหญิงแห่งท้องทะเลและลูกสาวของเธอก็อดไม่ได้ที่จะหลับตา เวลาย้อนกลับไปนี่คือเวทมนต์วิญญาณอันทรงพลังซึ่งถูกทิ้งไว้ให้กับฮัวอี่เฮ่า ในมรดกของกฎศักดิ์สิทธิ์แห่งความตายและภัยพิบัติทางธรรมชาติเนื่องจากต้องใช้พลังวิญญาณมากเกินไป ฮัวอี่เฮ่าจึงไม่เคยใช้มันมาก่อนวันนี้เป็นความพยายามที่เสี่ยงแต่เขาไม่คาดคิดว่าจะประสบความสำเร็จในครั้งแรก พลังจิตที่แข็งแกร่งเป็นการรับประกันที่สำคัญสำหรับเขาในการร่ายมนต์นี้ให้สำเร็จ แน่นอนว่าเป็นเพราะเจ้าหญิงเงือกอยู่ในอาการโคม่าอย่างหนักและเป็นไปไม่ได้เลยที่จะต้านทาน แสงและเงาในภาพเป็นเพียงภาพลวงตาเล็กน้อยแม้จะพร่ามัวเล็กน้อยก็ตาม จะเห็นได้ว่าเจ้าหญิงเงือกต้องทนทุกข์ทรมานมากเพียงใดในสมัยนั้น หลังจากนั้นไม่นานลูกบอลแห่งแสงและเงาลวงตาก็เริ่มปรากฏขึ้นจากศีรษะของเธอ เมื่อเห็นสิ่งนี้ฮัวอี่เฮ่าก็ไม่ได้ที่จะตัวแข็งทื่อเขาจำได้ทันทีว่าเมื่อเขาเผชิญหน้ากับหมื่นวิญญาณ นั่นไม่ใช่วิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดของหมื่นวิญญาณ ปรากฏว่าวิญญาณนางเงือกของหมื่นวิญญาณนั้นจริงๆแล้วมาจากเจ้าหญิงเงือกคนนี้ สถานการณ์บนหน้าจอเปลี่ยนไปอีกครั้งดูเหมือนว่าหมื่นวิญญาณจะหวาดกลัวและหยุดไร้มนต์ เขาแสดงธงหมื่นวิญญาณดึงวิญญาณนางเงือกที่ถูกดูดออกไปแล้วรีบออกไป ภาพจบลงที่นี่แสงและเงาค่อยๆสลายไปอย่างเงียบๆและทุกสิ่งกลับคืนสู่สภาพเดิม สภาพของเจ้าหญิงเงือกที่นอนอยู่บนเตียงหยกเย็นยิ่งแย่ลงและแทบไม่ได้กลิ่นลมหายใจแห่งชีวิตเลย เป็นยังไงบ้างยังมีความหวังอยู่หรือเปล่าเจ้าหญิงแห่งท้องทะเลถามอย่างไม่อดทน ฮัวอี่เฮ่ายิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าฉันเกรงว่ามันเป็นไปไม่ได้วิญญาณของเจ้าหญิงของเธอได้รับบาดเจ็บสาหัส แม้แต่เทพเจ้าก็ไม่สามารถทำอะไรกับมันได้เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ตอนนี้ วิญญาณของเธอถูกบังคับโดยปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้าย ในเวลานั้นปรมาวิญญาณชั่วนาชั่วระยานใช้วิธีการต่างๆเพื่อข่มขู่เธอทำให้เธอเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่สุด และทำให้เธอมีอารมณ์เชิงลบที่รุนแรงต่างๆในระหว่างการหลอมรวม ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายใช้วิธีการพิเศษเพื่อดูดซาบทั้งหมด ความคิดเชิงลบเหล่านี้หลอมรวมเข้ากับส่วนหนึ่งของวิญญาณของเธอและลอกส่วนนี้ของวิญญาณออกแล้ว เปลี่ยนให้เป็นวิญญาณที่ขุ่นเคืองหากไม่ปรากฏตัวทันเวลาฉันเกรงว่าฝ่าบาทจะกลายเป็นเจตพูดที่สมบูรณ์ ในกรณีนั้นปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอน แต่ถึงกระนั้นวิญญาณของเจ้าหญิงที่คุณช่วยเหลือได้ถูกทำลายไปแล้วและพลังวิญญาณของเธอก็มีเพียงครึ่งหนึ่งเท่านั้น มันเป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่รอดในสถานการณ์นี้ทะเลวิญญาณของเธอหมดลงหมดแล้ว และไม่มีร่องรอยเลือดในตัวเธอเลยร่างกายก็เช่นกันความมีชีวิตชีวามันเป็นสถานการณ์ความตายที่แน่นอน หลังจากได้ยินสิ่งที่ฮัวอี่เฮ่าพูดเจ้าหญิงแห่งท้องทะเลก็เงียบไปแน่นอนว่าเธอรู้ว่าสิ่งที่ฮัวอี่เฮ่าพูดเป็นความจริง ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เธอได้พยายามทุกวิถีทางที่จะปฏิบัติต่อลูกสาวของเธอแต่ก็ไม่มีประโยชน์ เมื่อผสมผสานคำบรรยายของฮัวอี่เฮ่าเข้ากับความรู้สึกของเธอเอง เธอก็ตระหนักว่าไม่ว่าเธอจะลังเลแค่ไหนที่จะยอมรับมัน เธอก็เข้าใจว่านี่คือความจริง เราทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆเหรอลูกสาวคนโตของเจ้าหญิงแห่งท้องทะเลเจ้าหญิงเงือกสวมมงกุฎเงินถามอย่างกระตือรือร้น ฮัวอี่เฮ่าเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่ามีโอกาสน้อยมากที่เจ้าหญิงเงือกคนนี้อาจจะมีชีวิตอยู่ได้อีกต่อไป อย่างไรก็ตามฉันไม่สามารถรับประกันได้ว่าเธอจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าเธอจะประสบความสำเร็จเธอก็จะไม่ใช่ตัวตนเดิมของเธอ ดวงตาของเจ้าหญิงแห่งท้องทะเลเป็นประกายและพูดว่าตราบใดที่เธอสามารถมีชีวิตรอดได้ มันไม่สำคัญว่าเธอจะเป็นอย่างไรในเวลานี้เธอเป็นเพียงแม่และเธอก็เลิกคิดถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆของเธอแล้วลูกสาวสืบทอดตำแหน่งของเธอในฐานะเจ้าหญิงแห่งท้องทะเลฉันหวังว่าลูกสาวของฉันจะอยู่รอดได้ หลังจากที่ฮัวอีเฮาลังเลอยู่ครู่หนึ่งเขาก็พูดว่าฉันสามารถพยายามที่จะหลอมรวมจิตวิญญาณของเธอได้ ถ้ามันสำเร็จเธอก็จะอยู่รอดในสภาวะแห่งวิญญาณถ้ามันล้มเหลวจากนั้นวิญญาณของเธอก็จะบินหนีไป เมื่อเขาพูดสี่คำนี้ท่าทางของเจ้าหญิงทะเลและลูกสาวของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เสียสติไปแล้วสิ่งนั้นก็จะสูญสิ้นไปจากโลกทั้งใบและหายไปตลอดกาล แสงจางๆกับพริบฮัวอีเฮามองไปที่เจ้าหญิงแห่งท้องทะเลผู้อาวุโสถ้าคุณไม่ลองวิญญาณของเธอก็กระจัดกระจายไปด้วย คุณควรมีความชัดเจนเกี่ยวกับสถานะปัจจุบันของเธอเป็นไปไม่ได้ที่จะพึ่งพาพลังอื่นใด เพื่อรักษาจิตวิญญาณที่แตกสลายของเธอไว้ ตอนนี้วิญญาณของเธอเป็นเหมือนคริสตัลที่แตกร้าว อย่างสมบูรณ์และบางส่วนได้ถูกถอดออกโดยอาศัยอำนาจของสัญญาเท่านั้น จึงจะสามารถกลับมารวมตัวและหลอมรวมรอยแตกเหล่านี้ได้ ตัดสินใจให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ยิ่งคุณล่าช้าเท่าไรก็ยิ่งไม่ดีเท่านั้น อีเห้าถังอูถงเรียกเขาทันที ฮัวอีเห้าหันไปมองถังอูถงถังอูถงส่ายหัวที่เขาด้วยความไม่พอใจในสายตาของเขา พวกเขาอยู่ด้วยกันมานานและมีความคิดคล้ายกันแน่นอนว่าเขาเข้าใจว่าทำไมถังอูถงถึงคัดค้าน เจ้าหญิงเงือกที่หลับไหลคนนี้ต้องทนทุกข์ทรมานจากความเจ็บปวดมากมายจากน้ำมือของมนุษย์ หากทำการเชื่อมวิญญาณเธอจะตื่นขึ้นมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในบางช่วง ข้อกำหนดเบื้องต้นที่สำคัญที่สุดสำหรับการหลอมรวมวิญญาณ คือความร่วมมือของสัตว์ร้ายนั้นเองหากปราศจากความร่วมมือทุกอย่างก็ไร้ผล เจ้าหญิงเงือกผู้นี้ซึ่งได้รับความเจ็บปวดมากมายจากเงื้อมือของปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายจะร่วมมือกับฮัวอีเฮ่าได้อย่างไร และเมื่อมันล้มเหลวฮัวอีเฮ่าเอง